โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับกับเอกานะครับผมโยซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Anime Defender นะครับผมซึ่งก็เป็นเกมที่เปิดใหม่มาได้เดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมอย่างที่ผมทราบมาหรือผมไปดูมานะก็ผมก็เพิ่งได้มีเวลามาเล่นนะก็ได้เล่นไปประมาณนี้เลเวล9แล้วเกมเนี้ยมันก็คล้ายๆกับเกม AA ที่เกมเกมหนึ่งที่มันโดนปิดไปใช่ไหมมันก็คล้ายๆกันก็ซึ่งภาพอะไรพวกเนี้ยจากที่ผมลองเล่นมาโอเคอยู่นะถือว่าเป็นแบบองค์ประกอบหลักที่โอเคเลยการเล่นการอะไรก็แต่ด่านมันก็อาจจะยากหน่อยนะสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนะที่ว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยทุกคนจะไม่สามารถใส่โค้ดได้เลยนะแล้วก็มันจะมีของที่เป็น reward อยู่ตรงนี้นี่ ซึ่งตอนนี้ผมเอาไปแล้วมันต้องเล่นจนถึงเวล5นะแล้วคุณมากดตรงเนี้ยมันจะได้มาประมาณ600เพชรหรือว่า500เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะแล้วก็ไปสุ่มซึ่ง tier list เนี่ยผมไม่ได้จัดไว้ผมไม่ได้ทำนะก็ไปดูช่องอื่นๆเอาแล้วกันนะว่าจัดไงเพราะผมก็จัดไม่เป็นเหมือนกันว่าตัวไหนเก่งตัวไหนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าก็จะมาบอกว่าในเกมเนี้ยคนที่เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยช่วงในต้นแรกนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันจะสุ่มค่อนข้างยากนะ ผมว่าผมเพิ่งเล่นมาเนี่ยจนเลเวล9เนี่ยผมก็เพิ่งแบบได้ตัว Legendary มาตัวหนึ่งเองนะ ซึ่งตัวที่พาผมผ่านด่านได้เนี่ยก็จะมีช่วงแรกๆก็จะเป็นนี่ Soul Force Ripper เนี่ยผมไม่แน่ใจมันมาจากเรื่องอะไรนะเพราะว่าในเกมนี้มันแบบปรับ remodel เอาไม่ดูไม่ออกเลยอย่างเช่นอะถ้าเกิดเป็นเงี้ยอะผมมองออกอยู่ว่าเป็นนารูโตะใช่ไหมอันเนี้ยก็มองออกอยู่ว่าเป็นบาร์กี้แต่อย่างเงี้ย ก็มาจากเรื่องดราก้อนบอลใช่ไหมแต่แบบอย่างเงี้ยผมไม่รู้เลยนะว่ามันคือตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นตัวน้ำแข็งมันชื่อว่าอะไรนะในวันพีซปะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เดาอันนี้น่าจะเป็นจินเบย์นะเพราะว่ามันเป็นพลังหมัดน้ำนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าด้วยก็ในตอนแรกๆเนี่ยตัวเนี้ยสองตัวนี้เลยเนี่ยจะเป็นตัวแบบของผมเนี่ยนี่ตอนตัวนี้ ตีค่อนข้างช้านะตัวนี้แต่ damage แรงมากแล้วก็วงไกลตัวเนี้ย ตีเร็วขึ้นมาหน่อยวงไกลแต่ damage ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ ก็ยังผ่านยากอยู่นะจนแบบผมแนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะทุกคนก็ไปสุ่มตามปกติ แล้วก็มาทำ quest ตรงนี้นี่ Daily Quest ทำให้เสร็จนะ ทำทั้งหมดเลยแล้วทุกคนจะได้เพชรมาแบบ ได้สุ่มแน่นอนเห็นไหมนี่อย่างเงี้ย500เพชร Daily Quest Complete อย่างงี้ใช่ไหม70 5 25 40 40 70อย่างเงี้ยทุกคนก็ได้สุ่มแล้วจะประมาณสักรอบหนึ่งกับอีกไม่กี่รอบนี่แหละแบบว่า10ครั้ง1รอบแล้วก็อีกประมาณสัก4รอบหรือประมาณนี้แหละผมก็ไม่ได้คิดไว้นะก็แต่แนะนำว่าเข้ามาเนี่ยทุกคนไปทำไว้เลยนะนี่ Daily Quest ผมแนะนำเลย ซึ่งพอทุกคนทำ Daily Quest มาไปหาสุ่มอะไรเสร็จทุกคนก็ จะได้ตัวละครดีๆมาหน่อยซึ่งตัวละครดีๆเนี่ยผมแนะนำนะว่าให้ไปดู tier list ช่องอื่นๆนะว่าตัวละครตัวไหนดี อย่างเช่นแบบอ่ะ ที่ผมเห็นมานะก็จะเป็น2ตัวนี้ไหมก็ดีเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ใน tier ไหนแต่ว่าดีนะแล้วก็ limited เนี่ยที่ผมคิดว่าดีเนี่ยน่าจะเป็นตัวกลางแล้วแหละ2ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าใน tier list ผมไม่เห็นนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนเริ่มต้นที่เอาตัวเนี้ยมาเล่น ผมคิดว่ามัน damage ค่อนข้างดีเลยหลายฮิตด้วยแต่ว่าเอฟเฟกต์แฝงอย่างเช่นแบบ slow อะไรพวกนี้อาจยังไม่มีนะแต่อย่างตัวเนี้ย เห็นเขาบอกว่ามันเป็น slow ใช่ไหมผมก็ยังไม่แน่ใจก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นให้ดูแล้วก็วันนี้ผมมีโค้ดด้วยแต่คนที่ เวล8แล้วใช่ไหมเออพอเวล8แล้วทุกคนก็มาใส่โค้ดกันนะโอเคมากดที่ตรงนี้ แล้วก็กดที่โค้ดนะโอเคอ่ะ สำหรับโค้ดแรกนะคนโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดนี้เลย นี่โค้ดนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใน description อีกทีหนึ่งนะโอเคนะก็มาใส่กันดูอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใส่ได้ครบทุกอันเปล่าเพราะผมก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันโอเคนะเราจะมาลองใส่ให้ดูทุกอันเลยอันไหนที่ใส่ได้ผมจะไปไว้ใน description อันไหนที่ใส่ไม่ได้ผมจะไม่ได้ใส่ไว้ให้นะโอเคไหม โอเคนี่โค้ดแรกนะ โอเคโค้ดใช้ไม่ได้โค้ดที่2โค้ดนี้ โอเคได้มา500เพชรนะทุกคนโอเค โค้ดที่3อันนี้ โอเคได้มาอีก500เพชรนะทุกคนอันนี้โค้ดที่4โอเคนี่ใส่ได้นะทุกคนได้มาอีก500นะทุกคน อันนี้โค้ดที่5โอเคได้มาอีก500นะทุกคน อันนี้โค้ดที่6โอเคได้มาอีกประมาณเท่าไหร่นะ500ใช่ไหมโอเค อันนี้โค้ดที่7โอเคโค้ดนี้ใส่ไม่ได้นะต่อไปโค้ดนี้โค้ดที่8ได้มาอีก250ต่อไปโค้ดที่9โอเคได้มาอีก50ต่อไปโค้ดที่10โค้ดนี้ได้มาอีก50ต่อไปโค้ดที่11ได้มาอีก50นะ ต่อไปที่12ได้มาอีก50 13ได้มาอีก50นะ ต่อไป14ได้มาอีก50นะต่อไป15ก็ได้ไปอีก50นะทุกคน ซึ่งมันจะมี quest เอ้ยมันจะมีโค้ดที่ อันที่มันใส่ไม่ได้อย่างนี้นะโอเคผมก็จะไม่ได้ทิ้งไว้ให้นะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้นะว่าโค้ดไหนใส่ได้โค้ดไหนใส่ไม่ได้นะทุกคนนะ ก็ทุกคนมีเพชรก็รวมๆแล้วจากการที่ใส่โค้ดมาก็ 3,000 เลยนะโอเคนะก็ถือเยอะเลยนะเนี่ย 3,000เนี่ยทุกคนก็เนี่ยตัวเนี้ยดีเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกคนก็มาหาสุ่มได้นะ 3,000 ก็เดี๋ยวผมจะยังไม่สุ่มให้ดูแล้วกันผมไม่ได้จะมาสุ่มให้ดูแต่ผมจะมาให้ดูว่าการเล่นของมันเนี่ยเป็นยังไงซึ่งด่านที่ผมถึงอยู่ก็ประมาณนี้นี่ chapter ที่3ของ Mod City นะโอเคเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าโอเคในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ไหม ถือว่าคล้ายๆ Anime Adventure อยู่นะผมคิดว่างั้นแต่ว่า มันก็สวยไปในคนละแบบนะอันนี้มันก็จะสดใสหน่อยนะอันนี้ Adventure ก็จะแบบ มืดๆหน่อยใช่ไหมแต่นี้ก็จะแบบเน้นเป็นนางแบบสดใสสีสดค่อนข้างสดเลยนะแล้วก็แบบ map สว่างมากแล้วก็สตาร์ทเกมไปเลย ซึ่งก็มีหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ลองนะซึ่งก็มีตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองตัวนี้ก่อน โว้วตัวนี้วงค่อนข้างไกลนะโอเคเราลองวางดูก่อน ผมวางไว้แถวๆนี้แล้วกันโอเค ตรงนี้ Flame Lake Master Fire Lake Master นะทุกคนผมไม่แน่ใจมันคือใครนะมาดูกันว่า skill เป็นยังไง มันคือซันจิปะ ใช่ไหม นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะนี่ผมก็เดาๆนะเพราะว่าซันจิมันก็ใช้หมัดมันไม่ใช่หมัด ขาไฟใช่ไหมขาไฟโอเคกด wave ต่อไป ขึ้น skip wave มันก็อยู่ข้างบนนะมันมองค่อนข้างยากนะ เพราะงั้นให้พยายามมองไว้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดมา skip ให้เนี่ยเราจะได้เงินเยอะหรือว่า ได้เงินน้อยนะอันนี้หลุดอันนี้ปล่อยมันไป ต่อไปตัวนี้วางไม่ได้โอเค เอาให้มันแบบนี้ครบก่อน ซึ่งตัวนี้ damage อยู่ที่9นะทุกคน ความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5.4 วิ ระยะ 15 นะถือว่าไกลนะแต่อัปเกรดขั้นต่อไปนี่พวกนี้มันไม่เพิ่มนะเพิ่มแค่ damage นะส่วนใหญ่ โอเค ไป ก็ คือแบบตีรอบหนึ่งนี่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมวางตัวนี้เพิ่มเข้าไปแล้วกันนี่ ตัวนี้ เห็นไหมมันเป็นหมัดน้ำนะมันจะคล้ายๆกับจินเบย์ปะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะซึ่งก็คล้ายๆกัน จินเบย์ก็จะ damage อยู่ที่16ตี5วินะทุกคนถือว่าตีเร็วกว่าตัวนี้เยอะเลยนะนี่แถม damage แรงกว่าด้วย ก็ต่างกันที่เวลด้วยแหละแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว limited นะช่วงนี้ทุกคนก็รีบไปหากันนะ เดี๋ยวหมดช่วงนี้ไปน่าจะ trade ได้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บ850นะเพื่อเอาตัว legendary โอเค ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัว slow นะนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะโอเคเดี๋ยวเราลองวางดู โอเค เป็นน้ำแข็งนะน่าจะเป็น ไคนุไม่ใช่ไคนุ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ มันคือใครสักคนนี่แหละผมก็จำไม่ได้ ไคนุมันเป็นตัวไฟนะนี่มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้นะทุกคนช่างมันแล้วกันถือว่ามันเป็นตัวในวันพีซแหละมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เดาๆไปนะ เห็นเขาบอกว่าตอนนี้จะเป็นตัวที่ มี slow ใช่ไหมโอ้แต่ว่าการอัพของมันนี่ damage ค่อนข้างเยอะนะก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันก็เวลเยอะแล้วแหละ แล้วก็แบบ มันเป็นตัว legend ด้วย มันก็ต้องตีแรงเป็นปกติโอเคตีขั้นต่อไปนี่116นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขายตัวนี้ทิ้งแล้วกัน โอเค มาดูตัวนี้ก่อนปึ๊บ ขั้นที่2 damage อยู่ที่166ตีอยู่ที่ 6.2 วิแล้วก็ damage แล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ 16.6 วิจุด6เมตรจุด6ผมไม่รู้ว่าเป็นเมตรหรือเป็นอะไรแต่อยู่ที่ประมาณนี้ โอเค เอาต่อไปปุ๊บ 1850 ได้ damage มาอีก212แล้วก็ลด cooldown เหลือ 5.7 นะทุกคนแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 18.5 นะทุกคนซึ่งแบบตีไวขึ้นนะ แต่ขั้นต่อไปนี่เหมือนจะตีช้านะช้าไปประมาณ หลายวิอยู่เป็น 8.3 นะทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกตัวแล้วกันเดี๋ยวผมจะวางให้ดูทุกตัวเลยแล้วกันว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะ ต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะวางไว้ใกล้ๆกันแล้วกัน เอาทุกตัวเลยโอเค มา ซึ่งตัวนี้นี่ก็ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่มันจะตีนานไปหน่อยนะ ต่อไปขั้นที่ 2,500 นะทุกคนมันคือ skill ต่อไปจะเป็น skill สักอย่างแหละเป็น Ice Spear ปะ เป็นแบบโจมตีแบบว่าเป็นแถบตรงเลยนะ โอ้ นี่เป็นแถบตรงนี้ทุกคนดูดูดู นี่เวลาโจมตีก็เป็นอย่างนี้นี่ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดตัวนี้เป็นอย่างเงี้ยผมแนะนำนะ ตัวพวกเนี้ยวางแบบมุมอย่างเงี้ยจะได้จะแบบจะคุ้มสุดเนี่ยวางประมาณมุมเนี้ย ซึ่งนี้เราไม่รู้ไม่เป็นไรช่างมันเราใช้ตัวอื่นผ่านด่านไปแล้วกัน ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ซึ่งตัวเนี้ย skill แรกของมันเนี่ยคือการไอ้นี่นะ ตวัดดาบนะเหมือนปรับเป็นคลื่นดาบออกไปนะเดี๋ยวเราลองดูซึ่งระยะมันก็ไกลอยู่นะถ้าเกิดอัพแบบจนมันเปลี่ยนไอเนี้ยเอฟเฟกต์การตีแล้วอะทุกคนดูนะ นี่จะเป็นคลื่นดาบอย่างนี้นี่ เป็นเหมือนแบบคลื่นดาบคำสาปอะนะตีไปแล้วเป็น curse อะดูดิ ไปดูดู นี่เป็นอย่างนี้เลยซึ่งมันก็เท่อยู่นะเกมมันทำสวยนะ ขั้นต่อไปใช้1,300ก็จะได้ damage มาอยู่ที่116อัปเกรด4เลยนะ damage เพิ่งขึ้น100เองนะแล้วก็ต่อไปของพันนะทุกคนจะได้ดัตอัสแลดมา โอเค ผมก็ skip wave ไปเลย มาดูจะถึง 2,000 หรือเปล่า อุ้ยถึงนี่ ถอย skill ต่อไปไหมระยะเพิ่มมาเป็น20เลย นี่มันจะปล่อยเหมือนกับ คลื่นดาบอะแต่เป็นกงจักรอะหมุนๆนะเอาไป3อันนั้นทุกคน แล้วก็วง AOE แบบ circle ก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะนี่ ซึ่ง damage ก็ขึ้นมาเป็น88เลยนะ ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ โอเคต่อไปนะเป็นผมขอเรียกว่าจินเบย์แล้วกัน โอเคมนุษย์เงือกมนุษย์เงือก โอเคขั้นซึ่งตัวเนี้ย ผมแนะนำเลยนะว่าถ้ามี2ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าให้เล่นตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่าตัวเนี้ย มันอาจจะตีเร็วกว่าก็จริงเนี่ยไอตัวเนี้ยจินเบย์เนี่ยมันอาจจะตีเร็วกว่าก็จริงนะแต่มันอัพแพงมากขั้นที่2เนี่ยเพิ่งแบบขึ้นไป1,400แล้วนะอันนี้ขั้นที่5ยังอยู่2,900อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะทะลุไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอัพเป็นขั้นต่อไปเลยผม skip wave ไปเลย เนี่ยขึ้น1,900แล้วเห็นไหม ต่อไปจะเป็น Water Boom นะซึ่ง เวลาที่ผมเล่นน่ะพออัพได้ถึง Water Boom ใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องอัพต่อก็ได้นะทุกคน damage มันอาจจะน้อยก็จริงแต่ว่าคุณเห็นไหมว่าระยะ ของมันอ่ะก็กลางพอดีใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยลด cooldown ของมันอยู่ที่ 4.0 เลยนะซึ่งมันตีเร็วกว่าธรรมดาอีกนะเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมเพราะว่าเกิดคุณอัพต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็น6วิแทนนะ อาจจะได้ damage มาเพิ่มแล้วก็ระยะเพิ่มแต่ว่า มันจะตีช้าตีช้ามากเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมก็จะอัพแค่นี้นี่อัพแค่เวล แต่ว่ากดยากจังวะอัพแค่เวล4ผมก็จะวาง2ตัวนะอัพเวล4เพราะว่า circle มันใหญ่นะนี่ปะAOE circle มันค่อนข้างใหญ่อยู่ ต่อไปตัวนี้ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเราไม่รีวิวตัวนี้แล้วกันตัวนี้มันเป็นตัวระดับอะไรอะ ระดับ rare เหรอนี่ผมก็ไม่แน่ใจระดับ rare หรือเปล่า epic เหมือนกัน เดี๋ยวลองอัพดูก็ได้ไม่รู้มันจะหลุดมาถึงข้างหลังปะนะ อัพไปเลย โอเคเดี๋ยวผมหาเงินอัพตัวนี้ก่อน โอเคอัพไปต่อไปขั้นที่4นะทุกคนหูใช้เงิน 2,000 แล้วอะ โอ้ Head Strike โอเค ต่อไปเวล5นะเวล5ถึงจะเปลี่ยน skill นะซึ่งแบบ 2,800 แล้วอะเวล5ดูดิอันนี้2อันนี้คือจะไปเวล6แค่2,900นะอันเนี้ยจะไปเวล5ใช้2,800เลยนะ มันแพงมากเลยนะเนี่ย แพงแพงแพงอ่ะ ปึ๊บโอเคโอ้เป็นแบบ AOE แบบเป็นทางตรงแต่ระยะมันจะไกลกว่านะมันจะกว้างกว่ามันไม่ได้ไกลมันจะสั้นแต่มันกว้างกว่าปะ ความแบบว่าความคุมพื้นที่ของมันมันดูกว้างกว่าอันนี้มันจะแค่นิดเดียวใช่ไหมแต่มันมี slow นะเรามาดูว่าจะ slow ยังไง ผมก็ยังไม่เห็นนะ โอเคอ๋อนี่มันจะติดเป็นแบบ เดี๋ยวทุกคนดูนะ เรามันตีกันนะ มันน่าจะตีตายเลย ใช่ไหม โอ้ยตัวอื่นมันตีไปหมดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูคือหลังจากที่ตัวนี้มันตีอ่ะ เหมือนกับว่าตัวศัตรูมันจะติดเป็นเกล็ดน้ำแข็งปะถ้าผมมองไม่ผิด เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมวางเพิ่มแล้วกัน ตรงนี้ เดี๋ยวอัพเวลเข้าไปไปดูกัน โอ้โหไอตัวนี้มันยิงไกลนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ตีไกลมาก ปึ๊บเห็นปะมันจะติดเหมือนกับเป็นสะเก็ดน้ำแข็งเมื่อกี้ทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนมองทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นสะเก็ดน้ำแข็งของ skill มันหรือว่าเป็นสะเก็ดน้ำแข็งที่ติดอยู่กับตัวละครนะเนี่ย น่าจะเป็นของ skill แหละแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะแบบ slow ใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ ในช่องพี่คนนึงเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่มีคนที่ควรแบบว่ามีติด ID ไว้ซึ่งถ้าทุกคนเจอมันเข้าตู้ก็สุ่มไว้ก็ดีนะ นี่ผมแนะนำ โอเค ถือว่า damage แรงนะแล้วก็แบบอาจจะตีช้านะแต่ว่าถ้าเกิดวางเป็นทางตรงเงี้ย มันก็คุ้มนะ เดี๋ยวผม skip ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวผมวางตัวนี้เพิ่ม นี่ผมว่าผมชอบตัวนี้มากตีไกลมากตีไกลแล้วก็ตีแรงด้วยเห็นไหม มันถูกมากเดี๋ยวมาดูในนี้กันว่าตัวนี้จะตีเป็นยังไงเดี๋ยวดูจินเบย์กันนะจินเบย์นี่จะปล่อยเป็นแบบคลื่นน้ำกลมๆนะทุกคนมันจะชาร์จนี่ แล้วก็พุ่งออกไปทำ damage 2 hit นะ โอเคตัวนี้ อ๋อโอเคเป็นท่าเตะทุกคน เป็นการเตะออกไปนะ โอเคนี่เตะออกไปอย่างนี้เลย ซึ่งก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะผมว่า แต่ถามว่าเท่ไหมเท่นะนี่มาดูนะมันจะแบบ ใช้ขาไฟของมันนะ นี่ อ้าวไม่โจมตีอ่ะ นี่ว่าชาร์จขาไฟปุ๊บแล้วก็เตะออกไปอย่างนี้เท่อยู่นะ โอเค โอเคเราก็มา รอนะให้มันแบบเคลียร์ creep ไปเสร็จซึ่งแบบ มันก็ค่อนข้างที่จะเดินช้านะไอ้พวกเนี้ยถ้าไปเล่นใกล้ๆนี่ก็ได้อยู่นะแต่ว่าของผมยังเพิ่งมือใหม่ไงก็ลองเล่นไกลๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้รอตังค์นะซื้อตัวโหด โอเค skip wave ไปเลย ไป wave ที่4 complete ต่อไป wave ที่15 wave สุดท้ายทุกคนโอเค ผมจะอัพ2ตัวนี้นี่ ซึ่งเรามี slow แล้วมัน slow จริงไหมเดี๋ยวลองดูกันนี่ เอ้มันเดินนี่ไงมันติดแล้วมันติดเป็นแบบไอ้น้ำแข็งทุกคนมันเดินช้าจริง โอเค ซึ่ง damage รวมๆนี้ก็หลายร้อยอยู่นะ นี่ตัวนี้ก็ปึ้มเอาไปโอเค แล้วก็ slow ปึ๊บโอเค slow นี่โอเคมาดูนี่มันจะตายไหม คือวงระยะมันสุดแค่ตรงนี้เองนะนี่ แต่ว่าพวกนี้มันตีไกลอยู่อุ้ยมัน warp ได้ โอเคนั้นคิดว่าไม่น่าจะชนะนะถ้าให้ผมคิดนะเราเล่นไม่น่าจะชนะ เราขายทิ้งไปเลย โอเค ถ้าไม่ชนะไม่เป็นไร ผมวิธีผมเล่นก็อย่างนี้แหละ ถ้ามันไม่ผ่านก็คือเรามารีวิวตัวละครด้วยไงเราไม่ได้วางแบบจริงๆจังๆนะ เดี๋ยวผมเล่นอยู่ตรงแนวนี้แล้วกัน แนวนี้วางไม่ได้ โอเคเล่นตรงนี้แล้วกัน อัพไป อย่างละ2ขั้น ปึ๊บอัพไป โอเค 2,500ได้ slow ได้ slow อยู่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่มา น่าจะตายอยู่แหละอันนี้ก็ damage ตั้ง300แล้วเห็นไหมเนี่ย slow โอเคน่าจะโอเคโอเคผ่านอยู่ผ่านอยู่อันนี้มันตีไวกว่านะ นี่แถมตีไกลด้วย อันนี้ก็ slow ไปหนึ่งทีปึ๊บเหลือเลือดอยู่แค่นี้อันนี้ตีไปอีกตายละ พอดีแหละเนี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่เหลือ2เอาหน่อยดิ ไม่โดนนะทุกคน <laughs> โอเค หลบได้ไงเนี่ยโอเคอ่ะวางจินเบไปคาราเต้อัดเงือกโอเค เรียบร้อยนี่ก็ประมาณนี้ มันก็เล่นยากกว่าไหมก็มากก็เล่นยากกว่าไหมก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่ามันก็ยากอยู่สำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับที่แบบว่าคนที่ไม่มีตัวละครนะก็ถือว่าเล่นค่อนข้างยากเพราะบางตัวก็ warp บางตัวก็ มีร่างโคลนด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะซึ่งชนะด่านแรกเคลียร์ first time clear bonus ก็ได้บอกอีก80นะ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะก็เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูบ่อยๆสำหรับเกมนี้นะมีอะไรข่าวสารเพิ่มเติมผมก็จะถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย